เรวัตตาการนำตาเอาไว้ นะ ไหลลงใน จนว่าอัง วันนี้นั่นเอื้อนสั่งพ่อปันสายแห่งฟ้าโอลงเถื่อนเผาลำ นะขณะนั้นดวงดอกฟ้าได้แห้งเหี่ยวเฉาตายเสียดายเด้อลาวดีเจ้าผู้มีนกกำลวน นะเธออดทนรอดวงพี่จนชีวิต สิมางปน ลานางเอ๋ยงาพูดผู้ทนสิหายากจังหลอนบอนพอนแต่ละทีมนะลาวดีทอนี้ ตามหลวงเพีย นั้นจนเจอ พระนาง นะโอ้ยเธอจงหลับตาเสียที่ผ่านมาให้ลืมเส้นนะตายในเส้นวิญญาณน้องลาวดีเอ้ย โอ้ ยบ่ลำนะลานางเอ๋ยสิ่งที่แล้วแล้วมานะทั้งหลวงเพชรนี่สิลูกกระโทษให้อภัยเจ้าสุปริตนะเป็นน้ำเวรกุศลสร้างพลาการโอ้ยกุศลจีบ่สู้ทรงรักบ่สมประสงค์เป็นน้ำชาติอดีตพูนเอาเทน้ำผู้ละขันนะสายสัมบันขาดสะบันสลายปันให้เธออกนะเธอตายไปคงบ่ทุกข์เพราะว่าตายด้วยรอยยิ้มนะพี่สิพิมพ์มันจุไว้อนุสรณ์มันจุธาตุสร้างเจดีย์ใส่ลูกน้องให้สมค่าเกียรติคุณ นะเลืมเรื่องรักเรื่องวนให้เธอวนอยู่ในใจชาติต่อไปเฮารัก กันยังเต็มที่นะพี่สิรักลาวดี เพียงคนเดียวตอนนี้ ชาติใดๆก็ตามสั่งโอ้นางเอ๋ยจนเชียเวนั้นอับปางถึงนิพพานเท่านั้นนั่นคำมันจังสิขาย นะเมื่อเธอตายก่อนนั้น ให้ไปอยู่เมืองสวรรค์เถิดนางลืมนะอีกบรดนั้นวันพี่สิตามไปพร้อมนะให้นางรอนกโอยทา ขันหลวงพี่เลยว่าตาโอ้ยสิต เจ้า ไปโลกไม่ นะโอ้ยรักบ่สมหัวใจ นะ ในตอนนั้นเลวตาก็ได้สร้างเจดีย์ใส่ลูกน้องให้สมค่าเกียรติคุณนะลืมเรื่องรักเรื่องวุ่นแล้วบัดนี้แห่ว่าวุ่นดอกในใจชาติต่อไปให้เฮารักนั้นพบกันยังเต็มที่นะพี่เสียรักมาวดีเพียงคนเดียวเท่านี้ชาติใดๆก็ตามสร้างจนชีวิตเสียปังถึงนิพพานเท่านั้นโลกคำมันจังสิคัน นะ แล้วบัดนี้บ่ว่าหญิงหรือชายมวลมนุษย์สโลกใจเกิดมาต่างนอกคือกันนอกพอเอ้ยแล้วขันต่างคนแล้วขันต่างคนต่างสีแขวว่าความยามเท่าแก่ชะลามนะขันต่างคนต่างสีตาฟังทั่วขวานัวน้ำเข้ามาโยมเอ้ยแล้วขันต่างคนต่างแล้วบัดนี้ขันต่างคนต่างสีหมดมอดเมียนนั้นไปแท้กระดังกัน นะในตอนนั้นกำไฟเลวตาแล้วบัดนี้เผาลีลาวดีสร้างกุศลผลท่านอุทิศผลดอกไปให้นะสร้างอัฐิแล้วบัดนี้สร้างเจดีย์ใส่อัฐิไว้นะ ที่ประตูเวฬุวันมีไปเป็นเจ้าหินอ่อนเป็นนิทานเตือนสอนผู้เดินทางออกเขาให้เขาได้ดอกอันท่วมนะว่าบรรทัดที่หนึ่งว่าลีลาวดีผู้บูชาความรักยิ่งกว่าเทพเจ้าบรรทัดที่สองว่าลีลาวดี ผู้ถือความรักยิ่งกว่าชีวิตบรรทัดที่สามว่าลีลาวดีผู้รักความรักยิ่งกว่าชีวิตตนนะสาธุชนผู้ฟังแล้วให้จำแนวเป็นตัวอย่างนะนี่คือรักอมตะนั่นมีรักอยู่ท่อใดก็มีทุกข์อยู่ท่อนั้น ไม่จำมัน นะ คุณสุคนดอกน้ำนะพ่อเมีย น้อง